การค้นหารายชื่อที่ปรึกษาและขอรายชื่อที่ปรึกษา
เป็นยังไงบ้าง เตรียมโครงการที่จะไปประมูลเสร็จแล้วหรือยัง
อ๋อ โครงการผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
จริงเหรอ โครงการของฉันยังไม่รู้จะไปหาที่ปรึกษาที่ไหนเลย เพราะตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 มาตรา 73 บัญญัติว่าที่ปรึกษาที่จะเข้าร่วมการเสนองานกับหน่วยงานรัฐ ต้องเป็นที่ปรึกษาที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาด้วยนะสิ
ลองเข้าไปค้นหาข้อมูลที่ปรึกษาในเว็บไซต์ www.consultant.pdmo.go.th ดูสิ เว็บนี้สามารถเข้าไปค้นหาที่ปรึกษาตามประเภทที่ปรึกษา ระดับที่ปรึกษา หรือตามเงื่อนไขอื่น ๆ ที่เราต้องการค้นหาได้เลยนะ
โห ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวฉันลองเข้าไปค้นหาดูเลยแล้วกัน
ลองดูนะครับ เข้าเว็บไซต์ www.consultant.pdmo.go.th คลิกปุ่มค้นหารายชื่อที่ปรึกษา ค้นหารายชื่อที่ปรึกษา ท่านสามารถค้นหารายชื่อที่ปรึกษาตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอ ตัวอย่างเช่น ค้นหาที่ปรึกษาตามเลขทะเบียนที่ปรึกษา ค้นหาที่ปรึกษาตามชื่อหน่วยงาน ค้นหาที่ปรึกษาตามประเภทที่ปรึกษา หรือสามารถพิมพ์ keyword ลงในช่องคำค้น เพื่อหารายชื่อที่ปรึกษาเป็นต้น เมื่อกรอกข้อมูลการค้นหาที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่ม ค้นหา จากนั้นระบบจะค้นหาและแสดงข้อมูลตามเงื่อนไขที่ได้กรอกไว้ข้างต้น โดยระบบจะแสดงสถานะของที่ปรึกษาตามสีที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ และสามารถดูรายละเอียดของที่ปรึกษาอิสระและที่ปรึกษานิติบุคคล โดยคลิกที่ชื่อที่ปรึกษา ระบบจะแสดงข้อมูลที่ปรึกษาและรายละเอียดโครงการที่ได้ขึ้นทะเบียน และผ่านการตรวจสอบจากศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาแล้ว ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดข้อมูลที่ปรึกษาได้ โดยคลิกเลือกที่ปรึกษาที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มดาวน์โหลด เพื่อดาวน์โหลดเอกสารรายชื่อที่ปรึกษาที่ได้เลือกไว้
โอ้โห ที่ปรึกษาเยอะมากเลย แบบนี้ก็ง่าย สะดวก รวดเร็วดีนะ
ใช่ครับ นอกจากจะสะดวกแล้ว รายชื่อที่ปรึกษาที่ขึ้นทะเบียนในระบบยังเชื่อถือได้ เพราะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจากศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาแล้วด้วย เมื่อเราดาวน์โหลดข้อมูลที่ปรึกษามาแล้ว เราก็นำข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณา เพื่อเลือกที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานได้เลย
ว้าว สุดยอดไปเลยนะ มีเพื่อนร่วมงานเก่ง มันดีอย่างนี้นี่เอง ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วโครงการใหม่ของเราที่เพิ่งเริ่มเป็นยังไงบ้าง หาที่ปรึกษาได้หรือยัง
ยังเลยครับ เข้าไปค้นหาที่ปรึกษาในเว็บไซต์ของศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาแล้ว แต่ไม่เจอข้อมูลที่ปรึกษาที่มีคุณสมบัติตรงกับโครงการเลย ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนแล้ว
ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ทางหน่วยงานสามารถขอรายชื่อที่ปรึกษากับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะได้ค่ะ
แล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
ในการขอรายชื่อที่ปรึกษา กรณีที่หน่วยงานของรัฐค้นหารายชื่อที่ปรึกษาผ่านทางเว็บไซต์แล้ว ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาที่ต้องการจ้าง ให้หน่วยงานรัฐส่งหนังสือเพื่อขอความอนุเคราะห์รายชื่อที่ปรึกษาตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 มาตรา 73 พร้อมแนบขอบเขตรายละเอียดของงาน หรือ TOR มายังศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษา สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ เมื่อสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ โดยศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาได้รับหนังสือแจ้งแล้ว จะดำเนินการประสานงาน ค้นหา และจัดทำรายชื่อที่ปรึกษา ที่สอดคล้องกับขอบเขตรายละเอียดของงาน หรือ TOR พร้อมทั้งส่งรายชื่อดังกล่าวแก่หน่วยงานที่แสดงความประสงค์ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับขั้นตอนในการขอรายชื่อที่ปรึกษา พอเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วครับ ง่ายมากๆเลย ขอบคุณมากนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษา 02 271 7999 ต่อ 5001 5714 ถึง 5719 และ 5740 หรือ www.consultant.pdmo.go.th